ไปเบิ่งมาน้องหมาเห่าหยังพี่น้องไปเบิ่ง เห่าหยังเห่าหยัง หืม โอ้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  หืม ไหนเบิ่ง โอ้ยงูสายรุ้งงูเสียก ไปหาไปหยัง ไปไปไปปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไปเลย ทำไปโคล่า โคล่า โคล่า ปล่อยเข้าไป ไม่ต้องเห่าไม่ต้องเห่า เฮ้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 แล้วสวบดัง นั่นนั่นนั่น นั่น งูสายรุ้ง งูสายรุ้งไม่มีพิษปล่อยเข้าไป งูสายรุ้ง ปล่อยเข้าไปโคล่า ปล่อยเข้าไปเลยไม่ต้องเห่า ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย โคล่า เห็นงูสายรุ้งนะครับ เห็นงูสายรุ้งแล้วก็เห่าเลย อันนี้ก็งูสายรุ้ง ไม่มีพิษครับ เป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่กำลังจ้องหน้ากับโคล่า โคล่า ปล่อยเขาไปไม่ต้องเห่า หยุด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 นั่นนั่น ฮ่าฮ่า ฮ่า ปล่อยเขาไปเลย งูสายรุ้ง ปล่อยเข้าไปโคล่า จะสบดังเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีลุ้นนะครับงานนี้มีลุ้น เอาเอาเอา เอา ปล่อยไป โคล่าเอ๋ย ปล่อยงูสายรุ้งไป อันนี้ก็งูสายรุ้งครับ ไม่มีพิษมีภัยอะไรเลยนะครับ หรือว่างูลูกเสียก ถ้าบ้านเฮาเอิ้นสิเอิ้นว่างูลูกเสียกนะครับเนาะ มันยาวเหมือนเชือกนะเห็นบางงอละงอกเด้งเนี่ยคือเสือกนะครับ แต่ เรียกว่างูสายรุ้งก็ได้ งูสายรุ้ง จ้องหน้ากับโคล่าเยอะ อันนี้คืองูสายรุ้งนะครับ งูสายรุ้งไม่ดุ แล้วก็ไม่มีพิษ นั่นนั่น จ้องหน้าโคล่าแล้ว โคล่าถอยไป ถอยไปโคล่า เฮ้ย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  ถอยไปโคล่าถอยไป นั่นนั่น ลองดูลองดูลูดอง ลองดูไหมลองดูไหม ตัวไม่ใหญ่หรอก แต่มันสามารถสวบดังได้นะจะบอกให้ เออสวบดังแท้ปะนี่ ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยเข้าไปเลยโคล่า นั่น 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 โคล่า ถอยไปเลยโคล่าถอยไปเลย อืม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  อ่า นั่นนั่น <laughs> เอาเอา เจองูลูกเสียก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  นั่นนั่นสวบดัง ปล่อยไปปล่อยไปโคล่าปล่อยไป นอนเฝ้าเลยนะ ตอนนี้โคล่ากับ สายรุ้งนะครับ ไม่มีพิษนะครับ ปล่อยเข้าไปโคล่าปล่อยไป เฮ้ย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  ไอ้ยะ นั่น นั่น ไปเลยไปเลยไปเลย สายรุ้งไปแยกแล้วไปกลับบ้านไหวยะยะ มาหาคนแล้วไปเลยปล่อยเข้าไป ไปเลยสายรุ้ง ไปโคล่าไป แยกกันไป แยกทางไปเลยแยกทางไปเลย สายรุ้งไป เดี๋ยวไล่สายรุ้งไปก่อนนะครับ ไป กลับบ้านไปเลย เดี๋ยวเจอไอ้ โคล่า ไป กลับบ้านไปเข้าป่าไปเลย เข้าป่าไปเลย ไปตามธรรมชาติไป ไปแล้วครับเข้าป่าไปแล้วไปแล้ว โคล่าล่ะ โคล่าก็กลับบ้านไปเลยโคล่าไปไปกลับไป ไปเลย ไม่ต้องมาไปเลย กลับไปบ้านไปเลยโคล่า เออทางใครทางมันไป สำหรับช่วงนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ลุงศักดิ์ Channel นะครับมาแยก น้องหมากับ น้องงูออกจากกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงศักดิ์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็มาติดตามรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ ไปเอาละกลับ กลับเลย ไป กลับเลยเรา ไม่ต้องเป็นห่วง ไปกลับบ้านเลยกลับ แคมป์เราเลยกลับเที่ยงนาเราเลย